สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการใช้ Google Classroom นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนน่าจะมีอีเมลกันแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีอีเมลหรือว่ายังไม่ได้ ล็อกอินเข้า Gmail ของ ของโรงเรียนนะคะ ให้เรียนไป ดำเนินการก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะคะ ส่วนคนที่มี Gmail แล้วนะคะ ก็คือให้เรียนเปิดเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้าหน้าที่เว็บของ Google นะคะ แล้วกดคลิกที่ Sign in นะคะ แล้วนักเรียนก็ใส่เมลของโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเลขประจำตัว ห้า หลักนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ พอได้เมลแล้วนะคะ ก็คือให้เรียนมองมาที่ปุ่มด้านขวานะคะ มองมาที่ปุ่มด้านขวาก็จะมีจุดอยู่ เก้า จุดก็คือเป็นจุดของ Google App นั่นเอง Google App แล้วนักเรียนก็จะเห็น Google Classroom นะคะ ส่วนของตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถโยกย้ายได้ตามความชอบเลยนะคะ ก็คือเราจะเปิดที่ Google Classroom นะคะ พอเปิดเข้ามา Google Classroom นะคะ นักเรียนก็จะเจอกับ หน้าต่างที่เขารับนะคะ ก็คือนักเรียนกดเข้าถูกเมลไหม ก็คือจะเป็น at ในลง dot ac dot th นะคะ แล้วก็กด continue นะคะ เพื่อที่จะไปต่อนะคะ หน้านี้นะคะก็คือจะเป็นของการจอยคลาสนะคะ หรือการเข้าร่วมชั้นเรียนนั่นเอง วันนี้มีหนึ่งวิชาหนึ่ง Classroom นะคะ ก็คือจะเป็นของ Assessment Course นะคะ ก็คือจะเป็นคลาสปรับพื้นฐานที่ทางโรงเรียนได้จัดให้นะคะ ให้เรียนกดที่จอยนะคะ กดที่จอย แล้วก็จะเข้าที่ Classroom นะคะ Classroom นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นการทดสอบนะคะ ก็เลยจะมี assignment เพียงแค่ assignment เดียวของวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เรียนกดคลิกเข้าไปที่ assignment เมื่อถึงเวลาที่ต้องเรียนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อแล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เรียนทำตามนะคะ แล้วก็มีวิดีโอแนบให้นะคะ ให้เรียนฟัง ฟังเสร็จแล้วก็เรียนก็มาดูว่าคุณครูให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนของตรงนี้จะเป็นเรื่องของ งานที่คุณครูได้แนบให้ไว้นะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปที่งานก็จะเป็นของส่วนของ Google Doc นะคะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นงานนะคะ ก็คือเรียนก็ทำชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อย พอทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรียนกลับมาที่ Classroom นะคะ แล้วนักเรียนก็กด Hand in เข้าไปได้เลย นะคะ กด Hand in เข้าไปได้เลย ส่วนถ้าสมมุติวิชาใดที่คุณครูให้แนบไฟล์อื่นนะคะ ให้แนบไฟล์อื่นนอกเหนือจากนี้ นักเรียนเห็นคำว่า add or create ไหม นักเรียนสามารถคลิกได้นะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะแนบ ไฟล์ที่เก็บจาก Google Drive นะคะ อันนี้แนบลิงก์นะคะ แนบลิงก์ได้ทั้งลิงก์ที่เป็นเว็บไซต์แล้วก็ลิงก์ YouTube นะคะ อันนี้จะเป็นแนบไฟล์ที่เรียกการใช้งานจากคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการ create create ก็คือเป็นการสร้างสร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมานอกเหนือจากที่ มีให้นะคะ สมมุติว่าคุณครูให้ นักเรียนสร้างสไลด์นะคะ นักเรียนก็กด create ตรงสไลด์นะคะ รอสักครู่นะคะ ก็จะมีการทำการ create ให้บน Classroom นะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไป แล้วก็ทำ Google Slide ตามที่คุณครูสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อทำงานเสร็จแล้วให้เรียนกลับมาที่ Hand in นะคะ ตรง Hand in ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการส่งงานนะคะ กด Hand in เข้าไปเขาก็จะบอกว่า งานชิ้นที่เราได้แนบให้ไปเนี่ยมีอยู่สองไฟล์นะ ถูกต้องอ่าถูกต้องแล้วเราก็กด Hand in ไป อันนี้ก็คือเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการใช้งาน Google Classroom ของโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงของเรานะคะ อีกนิดนึงนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ ดู Classroom ที่ นอกเหนือจากนี้ได้นะคะ ก็คือจะเป็นนักเรียนคลิกที่ Classwork นะคะ คลิกที่ Classwork นะคะ ในนี้จะมี topic นะคะที่นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ เดี๋ยวคุณครูจะแต่ละวิชาจะ create ของวิชาของท่านนะคะ อาจจะเป็น Science Thai Language English Language หรือว่าวิชาอื่นๆนะคะ นักเรียนสามารถคลิกดูแต่ละวิชาได้เพื่อความสะดวกในการค้นหานะคะ สำหรับวันนี้การเรียน Google Classroom ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เรียนมีความสุขกับการเรียน Google Classroom ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ